Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะฮะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดย อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Honor นะฮะ นั่นคือ Honor X เจ็ด ซี นะครับ ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป Honor นะผมได้ประกาศเปิดตัว Honor X เจ็ด ซี นะครับ ซึ่งเปิดตัวในประเทศปากีสถานนะครับ โดยหน้าเว็บเนี่ยมีข้อมูลของตัวเครื่องนะผม แล้วก็ราคาวางจำหน่ายนะฮะสำหรับข้อมูลของ Honor X เจ็ด ซี ก็มีดังนี้นะฮะ มาดูกันที่ขนาดและก็น้ำหนักของตัวเครื่องกันเลยนะครับสำหรับความหนาของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมนะฮะ ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะครับผม แล้วก็รองรับเครือข่าย สี่จี นอกจากนี้เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสี่ ด้วย มาดูต่อกันที่หน้าจอนะครับสำหรับหน้าจอของ Honor X เจ็ด ซี นะฮะ จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับสำหรับหน้าจอนะผมเป็นหน้าจอที่เจาะรูกล้องไว้ตรงกลางนะฮะ ความละเอียดหน้าจอนะผมระดับ เอช ดี plus อัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด พี พี ไอ นะฮะ ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย Magic โอ เอส เวอร์ชันแปด สำหรับชิปเซ็ตนะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Snapdragon หกแปดห้า นะฮะ บนกระบวนการผลิตระดับ หก นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู นะผมจะเป็นของ ไอ โน หกหนึ่งศูนย์ ตัวเครื่องสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะฮะสำหรับหน่วยความจำภายในตัวเครื่องนะผมมีให้เลือกสองขนาดด้วยกันนะฮะ โดยรุ่นแรกนะผมจะเป็น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รุ่นต่อมานะผมจะเป็น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ Honor X เจ็ด ซี นะฮะ ติดตั้งกล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัว โดยเลนส์หลักนะผมจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ระยะของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร รองรับระบบ พี ดี เอฟ นะครับ อีกเลนส์นะผมจะเป็นเลนส์ depth นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาเพียง แปด เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะฮะส่วนลำโพงนะฮะเป็นลำโพงคู่นะฮะรองรับเสียงแบบสเตอริโอ ตัวเครื่องยังคงมีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะฮะสำหรับ Wi-Fi เนี่ยรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะฮะ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์ สำหรับสีที่เปิดตัวนะฮะ มี สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Midnight Black Forest Green แล้วก็ Moonlight White นะฮะ โดยราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศนะฮะ สำหรับรุ่นแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ส่วนรุ่นท็อปนะครับผมแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งราคาที่เปิดตัวนะฮะ เมื่อเทียบกับสเปคเนี่ย ถ้าตีเป็นเงินไทยนะผมราคาก็ค่อนข้างสูงนะฮะ เพราะจริงๆราคาเนี่ยผมควรจะได้ชิปที่ดีกว่านี้ แล้วก็น่าจะเป็นมือถือที่รองรับ ห้าจี นะฮะ หน้าจอก็ควรจะเป็น เอ่อ หน้าจอที่เป็น Full เอช ดี Plus แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ามือถือจะเข้าไทยไหม แล้วถ้าเข้าไทยเนี่ยราคาจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ผมคิดว่าถ้าเข้าไทยจริงๆนะฮะ มือถือรุ่นนี้น่าจะถูกกว่านี้นะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย